สวัสดีค่ะ ห่างหายไปจากการลงเพลงเกือบสองสัปดาห์นะคะ ก็เกิดอาการเป็นหวัดแล้วก็ฟึดฟัดแสบหูแสบตามาตลอดเลย ก็วันนี้ดีขึ้นนิดนึงแต่เสียงก็ยังขึ้นขึ้นจมูกอยู่ ก็อดใจไม่ไหว มาร้องเพลงสักเพลงหนึ่ง เสียงรถหน้าบ้าน <laughs> ลองฟังกันดูนะคะ แม่ห้างน้อยนะคะ เป็นเพลงแก้กับแม่ห้างมหาเสน่ห์ ฟังกันค่ะ จังเลยที่เราเอ่ยมีคนสนใจ แต่ไม่ไหวก็วันก็วนหมดใจจริงเนาะก็เฮาเป็นแม่ห้างน้อยบ่พูดอ้อยซอยคืออ้อยกังกอก็เลยอกหักสิเนาะบ่กล้าไว้ใจโอ้ยในตัวเอง แม่ห้างอย่างเฮาจึงได้แต่ปลงสงสารตัวเองพี่มาที่แท้จอแจย่านแต่บ่จริงบ่เจ๋งย่านแต่ว่าน้องบ่เฮงย่านถูกข่มเหงเพราะความแม่ห้างย่านพี่บ่จริงบ่จังบ่แน่นบ่ปังคือคำรำพัน แม่ห้างจังคอยจึงได้แต่งอยร้ายวันโอนาที่อายมาจะตานแม่นมันกี่เปอร์เซ็นต์น้องแม่ห้างนั้นบ่ได้เป็นของนิ้วละบ่ได้สิวกะตาน้อยที่ไอมาจะจอยลอยทำอ้อยชิงตายานไอต้มแม่ห้างให้ตกข้างวางเงื้อคำรักคำเอ่ยประวัตินั่งเคยเคยพ่อเคยผ่านคันจริงใจต้องการเคียงไก่อีหลีลอบอกเถิดน้ออย่าอมพนำอย่าทำทรงนั้นเปิดเผยมาเลยเนื้อเนื้อชนิดแก่เสือเว้ากันคันขาดประสบการณ์น้องกาสีสอนทุกตอนตำราที่บอกกันตอนวิธีกรมอนดอกลออยากลองอยากลุ้นอยากรอเฝ้าขอไปเป็นคู่ซะก็ขอกับน้องนี้ละเพราะว่าตัวน้องนี่ตัวคนเดียวคันปฏิว่าห้างว่าเหี่ยวมาเล่นบักเลียวกะตากันมาแม่พ่อคุณมาเล่นบักศูนย์คิงกันโอนาอันแม่ห้างว่านั่นละพานโลกมาโดนเด้อคนดีเป็นโสดมาหลายปีความเปรี้ยวหรือดียอมมีบ้างนั่งเดินทางมาพ่อแฟนหมอลำผู้ลูกรอคันได้อ้อจักตั้งเป็นดับเบิลห้างกาเบอร์แค่แล้วสั่นแล้วให้มาเอาแนวกับแม่ห้างเถิดนะ อยากลองอยากลุ้นอยากรอเฝ้าขอไปเป็นคู่ซะก็ขอกับน้องนี้ละเพราะว่าตัวน้องนี่ตัวคนเดียวคันปฏิว่าห้างว่าเหี่ยวมาเล่นบักเลียวกะตากันมาแม่พ่อคุณมาเล่นบักศูนย์คิงกัน โอนาอันแม่ห้างว่านั่นละพานโลกมาโดนเด้อคนดีเป็นโสดมาหลายปีความเปรี้ยวหรือดีมีบ้างนางเดินทางมาพ่อแฟนหมอลำผู้ลูกรอคันได้อ้อจักตั้งเป็นดับเบิลห้างกาบว่าแค่แล้วสั่นแล้วให้มาเอาแนวกับแม่ห้างเถิดนะ